โอเค เดี๋ยวเราไปไวเลยนะผู้ชมนะ เพราะว่าน่าจะเห็นกันในชื่อคลิปอยู่แล้วนะครับ จะได้ไม่เสียเวลาผู้ชมนะฮะ เรา ขวดอะไรก็ได้นะผู้ชมนะ ขวดใสนะครับ ขวดพลาสติกใสนะ เราเอาฉลากออกแล้วเราก็ ฝาทิ้งไว้นะ แล้วก็ เจาะรูนะครับ เราจะเจาะทั้งหมด กล้องหลังดีกว่า เดี๋ยวเราเจาะรูนะครับ เจาะทั้งหมด6รูนะครับ เดี๋ยวเจาะตามผมเลยนะ เจาะรูเล็กก่อนนะผู้ชมนะ แล้วค่อยคว้านนะครับ 1เห็นไหมเอ่ย1นะ แล้วก็ตรงนี้ด้วยอีก1รูนะครับ ให้มันตรงกันอย่างนี้นะ2นะครับ 3นี่เรา ข้างบนก็ให้มันตรงกันกับข้างล่างนะครับ เราก็เจาะเลย เคลื่อนนิดหน่อยไม่เป็นไรนะผู้ชมนะ เราไม่ได้ทำขายนะครับ เราทำใช้นะครับ เน้นว่า ประหยัดหาของเหลือใช้ที่บ้านแล้วก็ ภูมิใจภาคภูมิใจนะครับ4แล้วนะ เดี๋ยว รูที่5นะครับ แล้วก็เหมือนเดิม ขีดเส้นขึ้นไปนะครับ เจาะให้ตรงกันข้างบน แล้วก็ รูที่6นะครับ เราจะคว้าน รูพวกนี้นะ ให้เชือกตัวนี้เข้าไปได้นะครับ แปลว่าต้องใหญ่นิดนึง เดี๋ยวผมใช้ ตะเกียบนะครับ เน้นว่า ให้รูมันใหญ่นะครับ ข้างล่างก็เหมือนกันนะครับ ใครที่มีหัวแรงอ่ะหัวแรงบัตรปรีพวกร้าน20 บาทก็จริงๆเอาเสียบปลั๊กแล้วก็มาเจาะ ก็จะไวขึ้นนะครับ แต่ว่าก็ ที่ข้างนอกเนี่ยผมถ่ายข้างนอกไงข้างนอกไม่มีปลั๊กไฟนะครับ ก็เลยทำง่ายๆอย่างนี้แหละ ผู้ชมก็ลองเอาไปต่อยอดดูแล้วกันเนาะผมเชื่อว่าผู้ชมในช่องเราเนี่ย เก่งอยู่แล้ว ครับน่าจะทำได้ออกมาสวยงามกว่าผมอยู่แล้วนะครับ รูน่าจะพอได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเรา ทำขวดให้มัน ดูดีขึ้นนิดนึง ต่อไปนะครับ จะมี เชือกผ้าแบบนี้นะ ผมไปขโมยแม่บ้านมานะผู้ชมนะก็เท่ากับตัดมาเท่ากับตัดมาจากด้านในเด้อผู้ชม แม่บ้านสิบ่ได้หูนะครับ ถ้าเราตัดด้านนอกเลยเนี่ยเดี๋ยวแม่บ้านรู้นะ แม่บ้านจะรู้ว่าเราแอบไปตัดมาก็จะ โดนดุนะ นี่ตัดแบบนี้แล้วก็ ปิดไว้หน่อยฮะแค่นี้ไม่เห็นแล้วนะครับนี่จะได้มาผมใช้ทั้งหมด3เส้นนะครับเพราะเราเจาะทั้งหมด6รูเนาะ พอเราได้เชือกมานะครับ เราตัดส่วนที่มันบานปลายออกเลยผู้ชมไม่งั้นมันจะทำงานยากนะ แล้วก็เอาไฟลนนะครับ เนี่ยผู้ชมไฟลนแล้วบีบปลายให้มันแหลมอย่างนี้นะครับมันจะได้แหย่เข้ารูง่ายๆนะผู้ชมนะ วางมือหน่อยแล้วกัน เสร็จแล้วหนึ่งเส้นนะครับเราทำเหมือนกันเลย ทั้งหมดเลย โอเคเรียบร้อย คราวนี้เราเอาขวดนี้มานะผู้ชมนะที่เราเจาะรูไว้เมื่อสักครู่นะครับ เราจะ เอาเชือกนี้ เชือกผ้านี้เสียบเข้าไปในรูนะครับ แล้วก็ ข้างบนก็เหมือนกัน ข้างบนเนี่ย เสียบเข้าไม่ต้องเยอะนะครับข้างล่างเน้นว่าข้างล่างให้จุ่ม ให้ข้างล่างอ่ะลงไป ให้ปลายเชือกด้านล่างเนี่ยเยอะกว่านะครับเพราะเดี๋ยวเราจะใส่น้ำยาลงไปในนี้นะ เราทำให้ครบทุกด้านเหมือนกันเลยนะฮะเดี๋ยวผมจะ รันให้ไวเลยนะ ประมาณนี้นะผู้ชมนะประมาณนี้นะครับ คือช่วงเย็นน่ะพี่เจมส์เขาจะนั่งอยู่ที่เปลนะครับนั่งฟังเพลงที่เปลหรือเล่นโทรศัพท์อะไรเงี้ยช่วงนี้ยุงมันเยอะนะผมกลัวว่าลูกชายเขาจะโดนยุงกัด เป็นเปื่อยเป็นตุ่มซะก่อนเนาะคราวนี้ เดี๋ยวผมจะ ผสมน้ำยาให้ดูนะผู้ชมนะน้ำยาที่เราใช้ไม่ได้มีอะไรยุ่งยากนะครับ ตัวนี้คือโลชั่นทากันยุงนะครับจะใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้นะผู้ชมนะจะใช้กย15จะใช้ซอฟเฟลอะไรก็ได้คือจริงๆแล้วอ่ะเราบีบใส่ขวดเลยก็ได้นะแต่ถ้าเราบีบใส่ขวดก่อนเนี่ยเราต้องมาเขย่า ครับโอกาสที่น้ำยาจะกระชอกออกมาก็ไม่สูงนะครับดังนั้น ทำอย่างนี้แหละผู้ชมก็จะได้เห็นกันชัดๆด้วยนะ ตัดเลย น้ำยามันจะเป็นขาวๆสิแหละผู้ชม ข้นๆนะครับเพราะว่า คือตัวนี้มันเป็นโลชั่นทากันยุงไง ลืมเกริ่นไปเนาะผู้ชมไอ้ที่กำลังจะทำกันอยู่เนี่ย สามารถไล่ยุงได้ทั้ง กับคนแล้วก็กับสิ่งมีชีวิตอื่นๆด้วยนะครับไม่ได้เป็นอันตรายอะไรนะฮะ เอาไปหอยไว้คอกง่วงสิก็ได้นะผู้ชมเนาะ ครับก็ ปลอดภัยกับสัตว์ทุกชนิดนะครับเพราะว่าอันเนี้ยสัมผัสกับร่างกายโดยตรงก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะ เสียดาย คราวนี้ ต่อไปครับที่เราต้องใช้ก็คือ แอลกอฮอล์นะครับแอลกอฮอล์ล้างแผลนี่แหละผู้ชมเทลงไปเลย น่าจะพอนะ แล้วเราก็ คนครับ อ่ะตอนนี้พอได้ผู้ชมพอได้อ่ะผมกรอกเลยนะครับคือจะบอกอย่างนี้คือเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องใหม่นะผู้ชมนะ ไม่ใช่แค่บ้านเรานะครับต่างประเทศเขาก็ทำกันเป็นเรื่องปกติกันอยู่แล้วนะแต่ว่าสมัยก่อนเนี่ย มันไม่ได้ง่ายอย่างนี้เพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยมันไม่มีโลชั่นทากันยุง ขายแบบนี้นะครับขายง่ายๆแบบนี้ สมัยก่อนเขาก็จะใช้ น้ำมันที่สกัดจาก ตะไคร้หอมอะไรอย่างเงี้ยนะมันก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรผู้ชมมีขวดโหลขวดหนึ่งใช่ไหมผู้ชมก็เอาตะไคร้อะตะไคร้เฮ็ดกับข้าวอะตะไคร้หอมก็ได้หรือตะไคร้ต้มยำก็ได้ผู้ชมก็เอามา หั่นนะครับทุบด้วยหั่นด้วยนะครับแล้วก็ใส่ลงไปในขวดโหลนะครับแล้วก็แอลกอฮอล์อุ้ยเอาแอลกอฮอล์เนี่ยเทไว้ให้ท่วมนะแล้วเราก็ปิดฝาขวดโหลที่หมักตะไคร้ไว้นะครับ แล้วผู้ชมก็รอดู จนกว่าน้ำแอลกอฮอล์มันจะกลายเป็นสีเขียวนะถ้าน้ำแอลกอฮอล์มันกลายเป็นสีเขียวปุ๊บแปลว่าใส่ได้แล้วนะผู้ชมนะผู้ชมก็เอาไอ้น้ำหมักตะไคร้หอมเนี่ยเอามาเทใส่แทนนี่เลย เอามาเทใส่แทน น้ำยานี้ได้เลยนะ รูที่เราเจาะมันอยู่ตรงนี้นะครับฉะนั้นถ้าเกิดเราเขย่าแรงเกินไป น้ำยาก็จะหยดลงมานะครับดังนั้นผมก็เลยเขย่าด้านนอกก่อนไง แล้วค่อยเอามาเทนะครับ เวลาเราใส่น้ำยาน่ะอย่าใส่ให้เลยรู ด้านต่ำเนี่ยอย่าใส่ให้เลยหูต่ำนะครับ ใส่ให้ประมาณนี้กำลังสวยหรือจะขึ้นมาอีกนิดหน่อยก็ได้นะครับ จริงๆเท่านี้ เสร็จแล้วผู้ชมซ้ำนี้แล้วแต่ก็ยังไม่ได้เสร็จดีนะครับเพราะว่าจริงๆเท่านี้เอาไปวางในตำแหน่งที่เราต้องการจะไล่ยุงได้เลยนะครับตัวโนเจมซุ่มซ่ามนะผู้ชมนะโนเจมซุ่มซ่ามฉะนั้นเดี๋ยวจะแก้ขวดตั้งให้กลายเป็นขวดแขวนนะครับ วิธีการก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรผู้ชมเอาน็อตข่อยไปใส่น็อตบัดนี้ เดี๋ยวน็อตเสียด้วยผู้ชมแป๊บนึงเจอแล้ว <laughs> น็อตเสียเสย ฝาขวดด้านบนเราเจาะรูครับ เรามีลวดนะ เรางอปลายลวดข้างนึงนะครับ งอแบบนี้แล้วก็ เสียบลวดเข้าไปในรูนะ ปึ๊บ เราก็ตัด สั้นยาวตามใจชอบนะครับ เอาประมาณนี้แล้วกันนะ แล้วเราก็ปิดฝาเลยผู้ชม ปิดฝาเลยง่ายๆนะครับ ด้านบนงอปลายมานิดนึง มันจะได้ไม่ตกลงไปในขวด อันนี้ลวดจะได้ไม่ตกลงไปในขวดนะครับ แล้วอันนี้เราก็ งอมัน ปึ๊บ ที่เอามาทำให้ดูกันเนี่ยคือผมทดลองแล้วนะผู้ชมนะผมทดลองแล้วเมื่อวานนี้นะครับสามารถใช้ได้ผลดีก็เลยเอามาเฮ็ดให้ผู้ชมได้ชมกัน นี่คือจุดที่พี่เจมส์ชอบนั่งตอนกลางคืนนะผู้ชมมีแต่ปลาหยาเอาคักรถเขาก็จะมานั่งฟังเพลงเล่นโทรศัพท์ตรงนี้นะ ก็ฟังไปตบยุงไปนะครับ แค่เอาขวดเนี้ยมาห้อยนะผู้ชมการทำงานของขวดเนี้ยประมาณ3 เมตรนะครับ เอาตั้งก็ได้เอาห้อยก็ได้แค่นี้ยุงก็ไม่เข้ามารบกวนแล้วนะผู้ชมนะหรือถ้าเกิดเราไปนั่งชิลอยู่หลังบ้านนะ นั่งเก้าอี้ปิกนิกแบบนี้ผู้ชมก็ห้อยใส่เก้าอี้ปิกนิกเลยในระยะ3 เมตรนี่จากขวดเนี่ยในระยะ3 เมตรเนี่ยยุงก็ไม่สามารถเข้ามาใกล้ได้นะครับ หลักการทำงานไม่ได้มีอะไรยุ่งยากเลยนะผู้ชมนะ คือแอลกอฮอล์นะครับเป็นตัวช่วยทำระเหยให้สารเคมีที่อยู่ใน พวกกย15อะไรแบบนี้นะครับระเหยออกมาทำงานนะครับ เชือกตัวนี้มีหน้าที่ดูดซึม สารเคมีนะครับขึ้นมา เพื่อให้การระเหยเป็นไปได้อย่างดีขึ้นนะครับ เท่านั้นเองผู้ชมแค่นี้หลักการง่ายๆแต่ว่าโคตรจะได้ผลเลยนะครับและผมจะบอกว่าสมัยก่อนเนี่ย ที่ผู้เฒ่าผู้แก่เป็นเฮ็ดเนี่ยคนเฒ่าคนแก่คนโบราณสมัยก่อนเนี่ยเขาไม่ได้เจาะรู ไม่ได้เอาเชือกร้อยอะไรหลายหลายหลายอันอย่างนี้ด้วยซ้ำนะ เขาใช้แค่นี้ เลยผู้ชม ขวด M100 ขวด M150 ขวดกระทิงแดงขวดลิโพ สมัยนี้ลิโพยังมีหรือเปล่าไม่มั่นใจเหมือนกันนะเนี่ยเขาเอาขวดอย่างเงี้ยนะครับมาใส่น้ำยาเลยนะผู้ชมนะใส่น้ำยาเลยนะครับแล้วก็ ฝาตรงเนี้ย เขาก็เจาะรูมัน แล้วก็เอาเชือกแบบเดียวกันเนี่ยครับเชือกผ้า หย่อนเข้าไปในรูนะครับ แล้วก็ปิดฝาไว้ นะครับ สารเคมีมันก็จะระเหยขึ้นมาตามเชือกที่จุ่ม ลงไปในน้ำยาเนาะ แล้วมันก็จะระเหยขึ้นมาที่ปลายแค่นั้นเองนะผู้ชมแค่นี้เขาก็ใช้งานได้แล้วเหมือนกันนะครับแต่ว่าการที่เราทำแบบนี้มันก็ทำให้การระเหยมันดีกว่าถ้าผู้ชมขยันมากๆผู้ชมสามารถเพิ่มจำนวนรูเพิ่มจำนวนเชือกเนี่ยก็สามารถกระจายกลิ่นกระจายสารเคมีไล่ยุงได้ดีกว่า ถ้าผู้ชมชอบยังไงผมฝากกดไลค์ให้จึกนึงนะผู้ชมเด้อกดไลค์ให้จึกเดียวเป็นกำลังใจให้กันนะครับสำหรับมื้อนี้สวัสดีเด้อเด้อจะเด้อบ๊ายบาย